วันนี้ณชามาแล้วนะคะณชาพาทุกคนมาออกกำลังกายในร่มนะคะ วันนี้ก็มีแดดอ่อนๆนิดนึงนะคะ การที่เราโดนแดดบ้างมันก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ชุดพร้อมคนพร้อมนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องมีสิ่งดีๆด้วยนะคะณชาก็พาทุกคนมาชมเครื่องออกกำลังกายค่ะ ก็คล้ายๆกับเหมือนอยู่ในฟิตเนสนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดนะคะ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นออกกำลังกายกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับกฎ 21 วันนะคะ ที่เราจะ สวยไปด้วยกันนะคะ หุ่นสวยด้วยสุขภาพดีด้วยนะคะ เดี๋ยวณชาพาชม เครื่องออกกำลังกายที่อยากที่จะออกมากเลย เป็นเครื่องเนี้ยค่ะ จักรยานนะคะ มีจักรยานด้วย แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เหมือนเป็นตัวโยกนะคะ ที่อยู่ในฟิตเนสนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ ได้ทาง YouTube ช่องณชานางฟ้าออนไลน์นะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตกันนะคะว่าออกกำลังกายกันนะคะ จะทำให้ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ข้อดีมากๆเลยนะคะ เลือดจะฝาดมากเลยนะคะสำหรับผิวหน้าของเรานะคะ จะยอดเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ทำให้เรานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ หุ่น firm ด้วยนะคะ หลังจากที่ณชาออกมานะคะ ก็หลายสัปดาห์แล้วนะคะทำให้รู้สึกเลยว่าร่างกายเรานะคะ firm กระชับมากๆเลย ติดตามที่ช่อง YouTube ณชานางฟ้าออนไลน์ อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe แจ้งเตือนนะคะ เราพบกันกับประโยชน์ดีๆ